โปรโมชั่นรอมฎอนนะคะลดครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีทั้งลดทั้งแถมทั้งโปรโมชั่นชั้นที่สองมาดูกันค่ะว่าสิบโปรโมชั่นรอมฎอนนี้เราลดกระหน่ำมีสินค้าอะไรกันบ้างค่ะนี่เลยสินค้าขายดีของเรานะคะฮับบาพรีเมียมจัมโบ้แพ็ค หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมอะไรจุกๆไปเลยแถมไปเลยสี่ร้อยเก้าสิบบาทไซตูมินตัวนี้นะคะใครที่เป็นเรื่องกรดไหลย้อนต้องทานเลยและยิ่งรอมฎอนทานหลังอาหารรับประกันนะคะว่าลดอาการท้องอืดแล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยได้ด้วยอ่ะผ่านไปนะคะโปรที่สองนะคะสำหรับน้องปลาของเราที่บอกว่าเป็น best seller ขายดีต่อเนื่องมาปีกว่าสองปีแล้วนะคะตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี่ประหยัดให้ไปเลยหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอันนี้รีบเลยนะล็อตผลิตใหม่ทุกตัวเลยนะคะเอาต่อมาสำหรับแม่ๆที่มีลูกใครผมร่วงผมบางใครต้องการดูแลผิวหรือเป็นแผลต่างๆนะคะนี่ค่ะฮับบ้านน้ำมัน dipping ของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นน้ำมันฮับรุโซดา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ในขวดสุญญากาศแล้วก็ป้องกันแสงแดดซื้อสามแถมหนึ่งของเราอยู่ที่หกร้อยหกสิบ บาทนะคะคือเรียกได้ว่าเซตนี้นะเก็บไว้ใช้ทั้งปีเลยนะคะอ้าวต่อมานะคะรอมฎอนนี้ไม่ดูแลลำไส้ไม่ได้ไม่ดูแลเรื่องของกระเพาะไม่ได้เพราะว่าเรากินดึกก่อนนอนต้องปิดท้ายด้วยไซตูมินไซตูมินนะคะเอาใจสายกรดไหลย้อนสายปัญหาโรคกระเพาะระบบย่อยทั้งหมดเลยนะคะจากปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้นยังไม่พอสนับสนุนให้ทุกคนกินฮับบะตุสเซาดาฟรีไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทฮับบะตุสเซาดาพรีเมียมสามสิบ เม็ด อันนี้คุ้มมากๆนะคะอ่ะต่อมานะคะโปรโมชั่นของเรานะคะเซ็ตผิวใสหน้าสวยนะคะขจัดริ้วรอยนะคะรอยตีนกาหรือฝ้ากระต่างๆที่มันรบกวนใจสาวๆถามว่าควรกินไหมบอกเลยว่าจำเป็นต้องกินเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบารากาออยนะคะบารากาออยจากปกติตัวนี้นะเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะสองกระปุกเหลือเพียงเก้าร้อย บาทและล็อตผลิตนี่บอกได้เลยนะแค่นี้ขนาดจับมือยังร้อนเลยเพราะเราผลิตกันทุกเดือนต้องการให้ลูกค้าได้ของสดใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นใครสต็อกได้นะคะสต็อกเอาไว้เลยมารับประกันว่าคุณได้ของสดใหม่ในมือของคุณอย่างแน่นอนเก้าร้อย บาทอย่าลืมนะอ่ะจัดไปต่อมานะคะรอมฎอนแบบนี้นะคะแปรงฟันกันให้ถี่นิดนึงนะห้าเวลาก่อนละหมาดกันเลยก็ได้นะคะแต่ควรที่จะแปรงกับยาสีฟันฮับค่ะเพราะยาสีฟันของเรานะคะเป็นยาสีฟันที่เป็นสูตรสมุนไพรของท่านนาบีที่ท่านนบีแนะนำไม่ว่าจะเป็นผงไม้มิสวากใบมิสวากนะคะรวมถึงอะไรน้ำมันฮับบะตุสเซาดาที่บอกแล้วว่าลดการอักเสบแล้วก็มีวาซาบิที่จะไปช่วยทำให้ย่อยเศษอาหารต่างๆในในปากของคุณในช่องปากของคุณรวมถึงใครที่เป็นร้อนในบ่อยๆใช้เถอะและคุณจะชอบเลยแล้วเมื่อคุณได้แปรงนะมันจะตื่นแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะโปรโมชั่นเซตนี้นะคะสองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท สามร้อยแปดสิบ บาทจะซื้อให้ซื้อใช้เองซื้อให้คนที่คุณรักคนที่คุณหวังดี แนะนำเลยจำเป็นควรที่จะต้องแปรงสำหรับตัวนี้นะคะสองหลอดสามร้อยแปดสิบ บาทแถมอะไรแถมหลอดเล็กพกพานะคะมูลค่าหกสิบเก้าบาทฟรีไปเลยค่ะอ่ะต่อมานะคะต้องบอกว่าโปรมันจุกจริงๆอ่ะโปรมันเยอะจริงๆอ่ะและหลายๆคนที่ติดกาแฟนะคะติดคาเฟอีนแต่อยากที่จะกินกาแฟเพื่อสุขภาพนี่เลยค่ะ Shuhada ฟาร์คอฟฟี่ของเรานะคะจัดโปรโมชั่นมาแบบสามแถมหนึ่งไปแบบนี้ตัวเองไปแบบนี้สามกล่องแบบนี้แถมอีกหนึ่งกล่องนะคะจากปกตินะคะทั้งหมดราคาแปดร้อยเจ็ดสิบบาทแปดร้อยเจ็ดสิบบาทกินจุกๆซื้อไปเลยเซตนี้ทานได้ทั้งเดือนรอมฎอนแนะนำทานทานหลังทานอาหารซะโฮรนะคะแล้ววันนั้นของคุณจะทำงานแบบขมักเขม้นแล้วก็มีโฟกัสที่สำคัญที่สุดไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะอ่ะต่อมานะคะโปรโมชั่นถูกใจสาวๆกันแล้วล่ะนะคะสำหรับน้องชูมี่ชูซี่ของเราดูแลจากภายในนะคะระบบอะไรเอ่ยในเรื่องของน้องสาวของเรานั่นเองใครมีอาการคันยุบยิบในช่วงรอมฎอนแบบนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะให้ตัวมันสบายๆเนาะอยากที่จะให้มันแบบเออไม่ต้องมีอะไรมาจุกจิกกวนใจในระหว่างที่เราถือศีลอดอยู่นะคะแนะนำเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้กันไปเลยนะคะสำหรับชูมี่ชูซี่ตัวนี้เป็นสินค้าที่เป็นน้องใหม่แต่ขายดีมาแรงมากๆนะคะขอดูโปรโมชั่นนิดนึงนะโปรโมชั่นนะคะสองกระปุกปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทลดทันทีไปเลยหนึ่งร้อยสิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะหลายๆคนบอกว่าอ้าวแต่หนูกินชูมี่อยู่อ่ะเออชูมี่โปรไบโอคละได้ไหมอยากจะคละแบบนี้ได้อยากกินแม็กชาร์กจะคละแบบนี้ได้ไหมได้หรือจะเอาแม็กชาร์กสองกระปุกชูมี่ชูซี่สองกระปุกหรือจะเป็นโปรไบโอสองกระปุกคละได้เลยนะคะหรือจะซื้อเซ็ตคู่เลยก็ได้ในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทประหยัดไปถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทด้วยกัน โปรที่ถูกใจสาวๆนะคะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปที่เรียกได้ว่าต้องการดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะคะนี่เลยฮับบาคอลลาเจนของเราเซตนี้ฮับบาคอลลาเจนนะคะเก้าสิบ เม็ดน้องปลานะคะชูซี่นะคะชูมี่ชูซี่ดูแลในเรื่องของระบบภายในน้องสาวกลิ่นตัวหอมนะคะตัวนี้คู่นี้เซตสุขภาพดีนะคะจากปกตินะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะลดและประหยัดไปเลยหนึ่งร้อยสิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเซตนี้นะคะรับไปสำหรับสาวๆที่กินเซตนี้อยู่โปรโมชั่นรอมฎอนรีบซื้อเลยเพราะสินค้าหมดเร็วมากๆแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะสั่งสองเซตสามเซตจะหมดอายุไหมรับประกันกันตรงนี้เลยว่าเราผลิตสดใหม่ทุกกล่องทุกล็อตยิ่งรอมฎอนนี่คือสดๆร้อนๆเลยนะคะเอามาเซตสุดท้ายสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะกินกันแบบนี้ไหมอ่าสำหรับโต๊ะจ๋ามะจ๋าหรือว่าใครที่อายุแบบห้าสิบไปแล้วอยากที่จะกินกาแฟด้วยนะกินฮับปะตุโซดาจัมโบ้เอาไว้กินทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมีแม็กชาร์กบำรุงกระดูกแหมไปเดินไปตะระเวียเดินไปมัสยิดนะคะ ก็จะต้องมีตัวช่วยในเรื่องของการเสริมกระดูกนะคะ เซตนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ สองพัน นะคะ สองพันสี่สิบ บาท สองพันสี่สิบ บาท โปรโมชั่นรอมฎอนที่เราลดกระหน่ำเลยนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท มันเป็นไปได้ไงทุกคน ลดไปเยอะมาก ประหยัดไปถึง สามร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ หลายๆ คนอยากได้เซตนี้นะคะ แต่อยากจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นชูซี่ได้ไหม ได้ เปลี่ยนเจ้าตัวนี้เป็นโปรไบโอดูแลลำไส้ขับถ่ายได้ไหม ได้ แต่สำหรับผู้สูงอายุแนะนำแม็กชาร์กอันนี้แหละลดมากๆเลยนะคะ เซตนี้ประหยัดถึง สามร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไม่ซื้อวันนี้ไม่รู้แล้วจะซื้อวันไหนนะคะ ลดกระหน่ำครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีสำหรับแบรนด์ชูฮาดาลดสินค้าเนี่ยแทบที่จะทุกตัวของบริษัทเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบกดทักแอดมินได้เลยแอะและยังมีอีกโปรโมชั่นชิ้นที่สองนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ซื้อครบ สองพัน บาท ซื้อครบ สามพัน บาท หรือซื้อครบ ห้าพัน บาท เราก็มีของฮาดิยะสุดพรีเมียมมอบให้คุณกลับไปค่ะ เพราะสุขภาพของคุณคืออมานะห์ของชูฮาดา รีบกดทักแอดมินเลยค่ะ